กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับทุกคนครับคลิปนี้ครับจะตามล่า Shevchenko กันครับยังไม่จบครับโอ้โหแล้ววันนี้โอเว่นเข้ามาแล้วนะครับ ดูครับเปิดไปแล้วเหลืออีกเก้าสิบแปดตัวครับทุกคนนี่นะครับแพ็ค Shevchenko นะครับอยากได้กองหน้านะครับผมนะ แต่ว่าแพ็คนี้ครับมาใหม่ครับเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยครับ Epic อ่าเป็นลีกอังกฤษนะครับนี่อย่างเท่ครับไมเคิลโอเว่นครับ เดนิสลอครับแล้วก็โอกาซากิครับมาพร้อมกับกองทัพนักเตะในพรีเมียร์ลีกนะครับน่าสนใจทุกตัวนะซาก้านะครับฮอยลุนนะครับ ไอซักนะครับเอมโบโมนะครับเอเซ่นะครับ มูดิกติมอร์เวนเนอร์นะครับแล้วก็เปเรล่านะครับจากฟูลแลมนั่นเองนะครับก็ใครอยากได้นะครับโอเว่นนะโหดแน่นอนครับตันร้อยสามนะครับเดนิสลอก็ร้อยสามนะครับ ใครยังไม่มีแนะนำนะสองตัวนี้ครับรีบมาจัดด่วนๆเลยนะครับสำหรับผมก็มีแล้วนะเออมีมีโอเว่น ร่างทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วนะครับ ก็จากที่ไปดูมามันก็ ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะยกเว้นจะต่างกันที่ เอ ไอ นั่นแหละนะครับ <laughs> ที่จะต่างกันนะครับสำหรับโอเว่นร่างนี้นะครับผมมีแล้วนะครับนี่นะ ก็เอาเพิ่งเอากลับมาเล่นนะครับสำหรับโอเว่นนะครับลองมาเล่นดูก็ได้เรื่องเหมือนกันนะเออนะครับหลังจากที่ไม่เล่นนานนะไป เราจะมาตามล่าอังเด Shevchenko กันต่อครับยัง <laughs> ยังไม่จบครับแอบไปเปิดในไลฟ์สดมานะเออนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไงไม่ได้สักตัวเลยไง ก็จะมาตามล่ากันต่อครับนี่ครับ ได้ไฮไลท์ไปสองตัวนะครับเหลืออีกเก้าสิบแปดตัวครับทุกคนเฮ้ยไฮไลท์ไปสามตัวดิ หนึ่ง สอง สามตัวแล้วนะครับอืมนะประมาณนั้นนะครับ ก็เหลืออีกเก้าสิบแปดตัวครับมา เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับขอเริ่มจาก สาม สาม สามดูหน่อยครับ สูตรขาประจำครับมาดูครับจะได้ไหม รอบที่แล้วเป็นโลธามัติอุสนะครับ ที่ใช้สูตรนี้นะสามร้อยทองออกเลยนะครับรู้เรื่องนะ <laughs> แต่แพ็คนี้ไม่ได้ผลสักทีนะครับ <laughs> หมดไปเท่าไหร่แล้วห้า ห้าสิบกว่าตัวนะครับเออยังไม่ได้นะครับไป ลุยครับ เดี๋ยวนะมีเท่าไหร่เนี่ย เก้าร้อยไปลุยครับหนึ่ง สองครับสามครับสี่ครับห้าครับมาไฟมาจะได้จบจบไป บอลลูนไฟ ยัง <laughs> ยังขาวอยู่เหมือนเดิมครับ เกินไปนะพี่โฟนะ โอ้โห ยังขาวอยู่ครับแล้วประตูมาอีกแล้วได้ไม่รู้กี่ตัวนะครับประตูในแพ็คนี้นะ เบนจามินปาวานครับ จากอินเตอร์มิลานนั่นเองนะ ยังวะยังยังไม่มาวะ เก้าร้อยทองแรกผ่านไปครับเดี๋ยวขอเปิด แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มสักหนึ่งร้อยแล้วกันนะแก้ขัดนะครับ ไปครับ ลองเปิดดูนะครับหนึ่งร้อยนะ อือหือมีไฟมีบอลลูนครับแต่ขอบด้านในไม่มีครับ ขาวเหมือนเดิมนะ เปิดแก้ขัดนะครับ อือหือ คูลิคูลิบารี่เหรอเฮ้ย ไม่ใช่กองหลังไอ อินเตอร์ไอไม่ใช่อินเตอร์ ไม่ใช่กองหลังเชลซีนะคนละตัวนะคูลูบารี่อันเนี้ยคูอะไรนะคูลิบารี่นั่นแหละเออนั่นก็คูลิบารี่เหมือนกันนะ แต่คนละคนนะครับไม่ใช่นะ <laughs> มา ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ ยังไม่มาครับ epic ยังไม่มานะ จิตใจนะพี่โคนะ จิตใจทำด้วยอะไรครับ Shevchenko ตัวเดียวก็จบแล้วนะจริงๆถ้ามานะครับตัวเดียวเลยคือจบเลยนะครับ ไว้ ไปครับ สี่ครับ ห้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับไป มา มา เกินไป นะครับโหเสื้อขาวมาแต่ไกลเลยพ่อคุณ แมคเคนเน่เหรอ น่าจะสัญชาติ สหรัฐไหมตัวเนี้ย น่าจะใช่นะ มาสองตัวครับไฮไลท์ เกินไปนะโรนัลโตซันเชสนะครับ โอ้โหออกเกือบหมดแล้วไฮไลท์เหลือกี่ตัววะเนี่ย หนึ่งสองสามครับยัง ไฮไลท์เหลืออีกสามตัวโอ้โหมาได้แล้วมั้ง เกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะครับ โอซิมเฮนนี่ผมก็มีหลายร่างแล้วนะเออ มาโคตรบ่อยนะโอซิมเฮน นี่แหละเรากดตัวไฮไลท์นี่แหละ สองครับแล้วไปตัวสุดท้ายครับสามครับ ไป เดี๋ยวแก้ขัดดีกว่า แก้ขัดสักหนึ่งทีดีไหม ลองแก้แก้ขัดสักหนึ่งทีครับ ไปครับ มา ยัง ยังไม่มาครับ <laughs> โอ้โห ออกยากออกเย็นจริงวะ ออกยากออกเย็นเกินไปนะ อินเตอร์อีกแล้วนะ อินเตอร์กับ เอ ซี จะครบทีมแล้วนะครับเนี่ย น่าจะครบทีมเลยแหละ ผมลบไปบ้างแล้วนะ อื้อหือ ยัง ยังไม่มาครับ อีกเจ็ดสิบหกครับ เจ็ดสิบหกนายครับ <laughs> โอ้โห เป็นท้อ อย่าไปท้อครับ ไหนลองเปิดหน้าแพ็คบ้าง ไป มา มาได้แล้ว มาได้แล้วเพื่อน มา เออ นี่แหละ นี่แหละ แต่ไม่มีสีเขียวเลยวะ เขียวในขอบมีเสื้อแดง เปลี่ยนสี สีทองนั่นแหละ เชฟเชนโก้เบอร์เจ็ด เรียบ เรียบร้อย มาครับ มาแล้วครับ อังเดรเชฟเชนโก้ โอ้โห กว่าจะมานะครับ จบเลยนะครับ มาแล้วครับ เชฟเชนโก้ครับ นี่ เชวานะฮะ สวยงามมาสองตัวไป มาตัวเดียวนะครับ โอ้โห มาจนได้ครับกว่าจะมา โอเคครับ ก็ตัวเดียวเพียงพอแล้วนะครับ จริงๆก็อยากได้แค่ตัวเดียวนั่นแหละนะครับ ที่เหลือก็เป็นลุดกุลิตนะครับ กับเซจินโยนะ ก็ไม่เอาแล้วนะครับ เหลืออีกหกสิบหกตัวนะ ปล่อยแล้วฮะ พอแล้วฮะ พอใจแล้วนะครับ โอ้โห ดีนะ เป็นเชฟเชนโก้มานะครับทุกคน ตัวที่อยากได้พอดีนะครับ โอ้โห ก็เป็นไงครับ ใครได้ตามล่ามาครับแพ็คนี้ครับ อังเดรเชฟเชนโก้ครับ เป็นยังไงก็ บอกกันด้วยนะ ได้ได้ข่าวว่าหลายคนก็เหมาแพ็คนี้เลยนะครับ เจ็บกันไปเยอะนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับ เชฟเชนโก้นะ โอ้โห โชคดีนะผมมันยังไม่ต้องถึงขนาดขั้นเหมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวมารอดูรีวิวนะครับเชฟเชนโก้นะครับ เดี๋ยวทำแน่นอนครับสำหรับเชฟเชนโก้นะ รอได้เลยนะครับ